อีกหนึ่งหน่วยงานค่ะที่ต้องบอกว่าเตรียมที่จะผลักดันให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 หรือว่ายังไม่มีงานทำในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศค่ะยังประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะทางสำนักงานแรงงานจังหวัดยะลาค่ะก็ได้มีการเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจนะอยากจะไปทำงานค่ะยังต่างประเทศนะคะก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนค่ะผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารงานแรงงานไทยไปต่างประเทศค่ะหรือว่า
ค่ะ
e-service นั่นเองนะคะโดยนางชวนชมบัวอานนท์ค่ะจัดหางานจังหวัดยะลาเปิดเผยนะคะว่าประเทศซาอุดิอาระเบียเปิดรับแรงงานต่างชาติตั้งเป้า 8 ล้านคน ซึ่งเป็นโอกาสของแรงงานไทยค่ะที่ต้องการที่จะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ โดยกระทรวงแรงงานพร้อมเร่งรัดความร่วมมือเพื่อสนับสนุนพัฒนาศักยภาพฝีมือแรงงาน ให้สอดคล้องกับสาขาอาชีพที่นายจ้างซาอุดิอาระเบียต้องการค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการขยายตลาดแรงงานในต่างประเทศ กรมการจัดหางานค่ะบริการลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ e-service หรือว่าเป็นการแจ้งการเดินทางกลับไปทำงานต่างประเทศของคนหางานที่เดินทางกลับประเทศไทยเป็นการชั่วคราวค่ะสำหรับผู้ที่สนใจไปทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบียก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านระบบดังกล่าวค่ะได้ที่เว็บไซต์ ของกรมแรงงานจัดหางานเลยนะคะหรือว่าจะเข้าไปที่ www.doe.go.th แล้วก็ slash ค่ะ overseas นั่นเองนะคะหรือว่าติดต่อกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลาหรือว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศก็ได้ค่ะในวันและเวลาราชการ